นี่คือสโหนที่ มีเชื้อเห็ดติดรากแล้ว เดือนหนึ่งกับอาทิตย์หนึ่งนะครับ เกินเห็ดแล้วเห็นไหมครับผมจับให้ดูเลยแล้วกันอ่ะโอเค ไม่เป็นไร อ่ะงัดขึ้นให้ดูเลยให้ชัดเลย ครับผมไม่รู้ว่าจะจำสโหน กลุ่มนี้ได้หรือเปล่านะครับเป็นสโหนกลุ่มที่ ผมใช้ทดลองลงเชื้อให้ดูนะครับเมื่อประมาณวันที่แปดที่เก้าพฤษภาที่อัปโหลดคลิปการปลูกและลงเชื้อเห็ดให้ดูนะครับว่า ลงเชื้อเห็ดแบบเขี่ยเส้นใยเข้าสู่รากโดยตรง หลังจากที่ลงเชื้อแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ เราจะมาเช็คดูว่ามีเชื้อเห็ดหรือยัง ผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าหลังจากที่เราลงเชื้อไปแล้ว มันมีต้นไม้ต้นไหนบ้างที่มันติดเชื้อเห็ดอย่างที่ผมพูดไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ <coughs> ต้นนี้ ผมจะลงเชื้อใหม่นะครับต้นนี้ไม่ได้ลงเชื้อเมื่อครั้งที่แล้ว ต้นนี้ลงเชื้อไปไม่ติดเชื้อครับไม่มี ไม่มีเชื้อเห็ดนะครับก็จะซ้ำเชื้อเข้าไปแต่ไม่รู้ว่าต้นมันจะแข็งแรงอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ ก็จะซ้ำเชื้อครั้งหนึ่ง ต้นนี้มีเชื้อเห็ดแล้วนะครับเมื่อกี้ผมขุดขุดดู ใครที่ได้ดูคลิปการลงเชื้อเห็ดนะครับก็คงจะจำสโหน กลุ่มนี้ได้นะครับ เป็นสโหนกลุ่มที่ ผมลงเชื้อสาธิตให้ดู นี่ครับเมล็ดข้าวฟ่างก็ยัง นี่ครับเห็นไหมครับ เมล็ดข้าวฟ่าง ก็ยังมีร่องรอยของเมล็ดข้าวฟ่างอยู่ หลังจากที่ลงเชื้อไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมี เชื้อเห็ด เกาะรากนี่ครับก็เป็น ร่องรอยของเมล็ดข้าวฟ่าง ที่เราเขี่ยเส้นใยเข้ารากเขานะครับ นี่ครับ คือมันก็จะมี เชื้อเห็ดเกาะรากอยู่แบบนี้แล้วผมจะ ขุดให้ดูเลยครับทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลย นะครับว่าต้นสโหนที่มันมีละเชื้อเห็ดติดรากเป็นยังไง เห็นไหมครับ นี่คือสโหนที่ มีเชื้อเห็ดติดรากแล้ว นะครับ อัปเดตให้ดูเลยคือต้นนี้มีเชื้อเห็ดแล้วนะครับ ก็ขุดให้ดูเลย อยู่ตรงโคน ตรงนี้เลย เห็นไหมครับ คนที่ขุดเช็คไม่ต้องขุดแบบผมนะก็คือแค่เขี่ยๆดูแค่เห็นมีเชื้อเห็ด เนี่ยครับเป็น เห็นไหมครับ มันจะเป็น แล้วก็มีเพลี้ยแป้งด้วย นี่ครับเป็นสีน้ำตาล พวกนี้ คือใช่เชื้อเห็ดที่ เกาะที่โคนรากของต้นสโหนแล้วคือถ้าเราเจอแบบนี้แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับปล่อยเลยครับกลบดินกลับเอาไว้เดี๋ยวก็ มีเห็ดเกิดให้เราเก็บเอง นี่ครับ คือเขาติดเชื้อเห็ดแล้วนะครับ นี่แล้ว เชื้อเห็ดที่อยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะ ค่อยๆขยายหรือว่าลามมาเรื่อยๆตามระบบรากนะครับมันจะหุ้มรากมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็พอได้ความชื้นอุณหภูมิที่เหมาะสม มันจะก็จะขยายเส้นใยแล้วก็เกิดเป็นเห็ด ที่ผิวดินนะครับ นี่ครับเดือนเดียวเดือนกว่าๆเอง ก็มีเชื้อเห็ดเกาะรากแล้ว เดือนหนึ่งกับอาทิตย์หนึ่งนะครับ ต้นนี้ไม่น่าจะมีเชื้อเห็ดนะครับ อ่าส่วน ต้นนี้ข้างหน้านี้เลยครับ ที่สาธิตให้ดู ฟึบ นี่ครับ ไม่ใช่แค่เชื้อเห็ดนะครับก็เป็นดอกเห็ดเกิดขึ้นเลยนะครับเดือนเดียว เดือนหนึ่งกับอาทิตย์หนึ่งนะครับ เกิดเห็ดแล้วเห็นไหมครับ เป็นต้นที่สาธิตการลงเชื้อเห็ดให้ดู นี่ครับเห็นไหม คือก็เกิดเห็ดแป๊บคือปกติแล้วก็น่าจะสองเดือนขึ้นไปแต่อันนี้ อุณหภูมิความชื้นมันเหมาะสมนะครับมันก็เลย เกิดเป็นเห็ดให้แล้ว แต่ดอกเห็ดไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะฉะนั้น น่าจะเป็นเห็ดที่เกิดจาก ความสมบูรณ์ของตัวตัวเชื้อเห็ดเองนะครับก็คือเกิดโดยที่ไม่ได้อาศัยระบบรากของต้นสโหนนั่นเองนะครับ เชื้อเห็ดที่มันเกิดตุ่มดอกหรือว่ามันสมบูรณ์พร้อมเจริญ เป็นเชื้อเส้นใยนะครับมันจะเกิดเห็ดเร็ว นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเชื้อที่อยู่รากเขาหน่อยว่า มีเชื้อเกาะรากหรือยัง อ่าโอเคครับชัดเจนครับ มีเชื้อเกาะ รากเรียบร้อยแล้ว เราจะพา ขุดเคลียร์ดูสักหน่อยนะครับ ชัดเลยครับต้นนี้ เชื้อเห็ดเต็มโคนรากเลย นะครับมันกำลังฟอร์มตัวเป็นสีน้ำตาลนะครับสังเกตดูดีๆเห็นไหมครับ มันกำลังฟอร์มตัวนะครับเห็นไหม มันจะเป็น อ่าตอนนี้คือมันเพิ่งเดือนหนึ่ง มันยังไม่ได้ฟอร์มตัวเต็มที่นะครับ ดูรากของเขาดีๆสังเกตดูดีๆนะครับ อันนี้อยู่ที่ โคนใหญ่เลยนะครับอยู่ที่รากใหญ่เลย ใช้เห็ดเกาะที่รากใหญ่เลยนะครับวิธีการลงเชื้อวิธีนี้คือวิธีที่ได้ผลดีที่สุด แล้วนะครับที่ผมได้ทดลองด้วยตัวเองมาทั้งหมดแล้วนะครับเกิดกับสโนได้เร็วที่สุด ด้วยระยะเวลาเพียง สามถึงห้า เดือนมันจะเกิดเห็ดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเร็วมากครับเดือนเดียวก็เกิดเห็ดแล้วอันนี้เห็นไหมครับเป็นเชื้อเห็ดที่เพิ่งฟอร์มตัว นะครับดูดีๆนะครับ เห็นไหมคือเขาเพิ่งฟอร์มตัวมันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับเชื้อเห็ดตับเต่ามีสีน้ำตาลนะครับ ถ้าสีขาวสีอื่นนั้นคือไม่ใช่ เชื้อเห็ดตับเต่าจะต้องเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับอันนี้แค่เดือนเดียว นะครับมันจะฟอร์มตัวเป็นคล้ายๆกับ ราหรือว่าผงอย่างหนึ่งที่คลุมรากไว้นะครับแล้วก็มันจะเริ่ม เพิ่มปริมาณขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ เป็นก้อนเป็นก้อนแบบนี้คลุมทั่วรากแล้วก็ไม่นานก็จะเกิดเป็นเห็ด โดยปกติแล้วมันใช้เวลาประมาณ สามเดือนสี่เดือนขึ้นไปนะครับมันถึงจะเกิดเห็ดแต่อันนี้มันเกิดเห็ดแล้ว นะครับเพราะว่าความสมบูรณ์ของตัวเชื้อเห็ดเองด้วย อ่ะโอเคครับก็มาอัปเดตให้ดู นะครับคลิปนี้เป็น คลิปสั้นๆนะครับคลิปอัปเดต เชื้อเห็ดที่เราลงไปว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเวลามาเช็คเชื้อเราเช็คดูยังไง เชื้อเห็ดเกาะรากหรือยัง ดูยังไง อันนี้ก็เห็นไหมครับ อันนี้ก็มาตามรากแขนงครับมันเกาะรากแขนงเขาแล้วนะครับ เห็นไหมอันนี้ก็เป็นเศษของข้าวฟ่าง สีดำเห็นไหมครับสีคล้ำๆดำๆมันก็เศษข้าวฟ่างเก่าเมล็ดข้าวฟ่างเก่านะครับ เนี่ย ที่ลงเอาไว้ ที่กองใส่รากเขาไว้เลยเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นเชื้อเห็ด นี่ครับเชื้อเห็ดติดรากเขาแล้ว อ่ะ ผมจับให้ดูเลยแล้วกันอ่ะโอเค ไม่เป็นไร อ่ะงัดขึ้นให้ดูเลยให้ชัดเลย เห็นไหมครับ นี่ ให้ดูกันไปชัดๆเลยครับมันจะเป็นคล้ายๆกับ ฟองน้ำนะครับที่หุ้มรากไว้แบบนี้ นี่คือเชื้อเห็ดตับเต่าต้องดูให้เป็นนะครับถ้าดูไม่เป็นคนที่ลงเชื้อไป ก็จะไม่รู้เลยว่าต้นไม้ของตัวเองมันมีเชื้อเห็ดหรือยัง นะครับแล้วมันก็จะมีพวกเพลี้ยแป้งพวกนี้ครับอยู่แล้วไม่ต้องไปกังวลนะครับคือมันมีอยู่แล้วมีแน่ๆในราก นะครับมันเหมือนกับมันเกิดขึ้นเองนะครับ นี่เห็นไหมครับเพลี้ยแป้งพวกนี้มันจะเกาะอยู่ข้างอยู่ข้างใน ต่อจาก เชื้อเห็ดที่คลุมรากอีกทีนึงนะครับเข้าไปข้างในก็จะเป็นพวกเพลี้ย เชื้อเห็ดมันจะคลุมรากอยู่แบบนี้ นะครับ นี่ครับเชื้อเห็ดมันจะคลุมรากอยู่แบบนี้ แล้วก็จะมีเพลี้ยพวกนี้อยู่ข้างใน เห็นไหมครับ นี่ นี่คือต้นไม้ที่มีเชื้อเห็ดแล้วก็พร้อมเกิดเห็ดนะครับเห็ดดอกนี้ที่ไม่สมบูรณ์ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเกิดเห็ดได้เร็วเกินไป นะครับคือมันยังไม่ได้สะสมอาหารอะไรเลย มันมีตุ่มดอกเห็ดเกิดแล้วมันก็เลยเกิดเป็นดอกเห็ดแค่นั้นเอง นะครับ นี่คือเชื้อเห็ด แล้วก็เป็นวิธีการลงที่ได้ผลดีที่สุดแล้วนะครับ นี่คืออผมมาอัปเดตให้ดูเลยนะครับ เป็นเรียกว่าจะเรียกว่าช็อตต่อช็อตก็ใช่ก็คือลงเชื้อวันไหนแล้วก็ มีเชื้อเห็ดยังไงบ้างเกิดแบบไหนบ้าง ลักษณะเชื้อเห็ดเป็นยังไงนี่คือทำให้ดูเลยนะครับคนที่ปลูกเขาจะได้ เข้าใจกันทุกคนนะครับว่าปลูกแล้วดูเชื้อเห็ดยังไงเช็คดูยังไงว่ามีเชื้อเห็ดหรือไม่มี เห็นไหมครับ นี่เลยครับใช้ทั้งหมดเลย เห็นไหมครับไอ้ตรงนี้คือรากที่เชื้อเห็ดเขายังไม่ ขยาย พื้นที่หรือขยายอาณาเขตมานะครับแต่ว่าเขามีเชื้อเห็ดอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับเดี๋ยวเขาจะจะขยายมาตรงนี้เรื่อยๆแต่ที่จริงมันน่าจะมีอยู่เต็มโคนรากข้างล่างแล้วนะครับก็เราไม่ขุดขุดแค่นี้ก็พอนะครับขุดให้ดูชัดๆเลย อ้าวโอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ คนที่สนใจการปลูกเห็ดตับเต่าเห็ดป่า นะครับผมจะทำข้อมูลให้ดูเรื่อยๆนะครับสนสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้ที่เบอร์ใต้คลิป add ไลน์หรือว่า add เฟซมาก็ได้นะครับผมใช้ Facebook ส่วนตัว นะครับยังไม่ได้ทำเพจเอาไว้ ก็เดี๋ยวผมจะเป็นเทรนเนอร์ให้เองเลยก็คือใครสงสัยอะไรปลูกแล้วเป็นยังไงบ้างต้นสโหนโตหรือไม่โตสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ยังไงก็ ส่งภาพมาให้ดู นะครับ ผมจะได้แนะนำได้ถูกว่าปลูกสโหนโตขนาดไหนแล้วลงเชื้อได้หรือยัง นะครับ เด็ดยอดบ้างแล้วหรือยัง ครับ ก็ มาเช็คดูเชื้อมาดูสวนครับ อ่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ